ถ่ายพรีเวดดิ้ง มาแล้วจ้าภาพพรีเวดดิ้งชุดแต่งต่างนานของคู่รักสายฮาของแจ๊คเชิญยิ้มกับมีรักหญิง หญิง อภิสราพิสรารักชาติงานนี้ไม่หวานแต่เน้นตลกหลังจากที่ไปถ่ายแฟชั่นโฆษณาให้กับผลิตภัณฑ์ ซี คิว เอ็ม ไอ เอ็น ซี คิว มินขมิ้นชนาโนจนกลายเป็นกระแสไวรัลซึ่งตอนนี้ทั้งคู่อยากแต่งงานกันจริงๆเข้าแล้วเพื่อนๆในวงการแห่อาสาช่วยจัดงานแต่งให้ ด้านหญิงอภิสราเปิดเผยว่าตอนนี้นอนตายตาหลับแล้วเขามีภาพพรีเวดดิ้งชุดแต่งงานภาพออกมาสวยมากสวยทุกรูปลุงแจ็คแกเน้นฮาเน้นตลกไม่อยากเหมือนใครพอดูภาพแล้วรู้สึกมีความสุขเหลือเกินต้องขอบคุณน้องบิวอรจิราบรรทูลจิดามากๆเลยที่ช่วยสานฝันให้เป็นจริง ที่ผ่านมาท้อไหม น้อยใจนะหญิงอยากทำงานอยากหาเงินรักษาตัว พอเราโทรไปของงานผู้จัดแต่ละท่าน ส่วนมากก็รับปากว่าจะเรียกเราไปเล่นสุดท้ายก็ไม่มีรายชื่อเราเข้าไปเล่นละครด้วยอาจเป็นเพราะว่าแขกกลัวเราตายก่อนถ่ายเสร็จมั้ง เคยท้อถึงขั้นนอนกอดให้กำลังใจกันว่าใครจะลาโลกไปก่อน เราพูดคุยกันตลอด แต่เราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นขึ้นมาสู้ชีวิตกันนะอย่าหลับยาวอย่างที่หลายๆคนรู้กันว่าเราป่วยกันทั้งคู่ พรุ่งนี้อาจไม่ตื่นก็ได้ เราจะนอนกอดกันก่อนหลับจับมือกันให้แน่นแล้วสัญญาต่อกันว่า เราต้องตื่นขึ้นมาแล้วสู้ไปด้วยกัน ฝันอยากแต่งงานจริงๆสักครั้ง ตอนนี้อยากแต่งจริงๆอยากมีงานแต่งจริงๆหลังจากที่ทุกคนเห็นภาพชุดแต่งงานเพื่อนๆในวงการก็เข้ามาให้กำลังใจพร้อมที่จะช่วยจัดงานแต่งให้แต่ว่าการแต่งงานมันต้องใช้เงินนะมากน้อยต้องมีเราไม่อยากรบกวนใครแค่วันนี้มีภาพแต่งงานเอาไปติดฝาผนังบ้านแค่นี้ก็ดีใจแล้วนอนตายตาหลับแล้ว เห็นว่าตอนนี้หันมาพึ่งสมุนไพรไทยเพื่อรักษาตัวกันทั้งคู่ ใช่ค่ะบางทีการที่เรารักษาด้วยยาแพทย์แผนปัจจุบันอย่างเดียวมันไม่พอหรอก พอเราลองมาใช้สมุนไพรไทยในการรักษาตัวเออมันดีขึ้นนะ ทุกวันนี้หญิงกับลุงแจ็คทานขมิ้นชนาโนของซีคิวมินต้องบอกว่าวันแรก เรารู้สึกได้เลยว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้น ระบบหายใจดีขึ้นโดยเฉพาะคนที่เป็นลองโควิดระบบหายใจระบบหัวใจความดันต้องบอกว่าดีเยี่ยมจริงๆสมุนไพรไทยนี่แหละดีที่สุดแล้ว ค่ารักษาตัวต่อเดือนแพงไหม ตอนนี้หญิงเข้าโครงการพี่บรูคดนุพรเป็นคนจัดการให้ในเรื่องของการรักษาทั้งหมดมันจึงฟรี แต่ถ้าไม่ได้เข้าโครงการต้องเสียค่าใช้จ่ายเองเป็นล้าน ตรงนี้ต้องขอของคุณพี่บรูคด้วยนะ